กถล่มปอมเปอี 20 กุมภาพันธ์นี้
กลับเข้าสู่อาคารอเนกประสงค์สโมสรในฐานอากาศชั้นประทวนเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะครับภายในกองทัพอากาศคู่ป้องกันแชมป์ WBC เอเชียรุ่น 112 ปอนด์นะครับนวพล ส.รุ่งวิสัยซึ่งเป็นน้องของสุริยัน ซึ่งผ่านสายตาท่านผู้ชมไปแล้วในคู่แรกป้องกันแชมป์กับนักชกจากจีนนะครับชื่อเฉินซูสง ยกแรกเริ่มครับ
เฉินซูสงนะครับนักชกจากประเทศจีนนะครับมาจากเมืองคุนหมิงครับ อายุ 26 ปีนะครับเคยมาชิงแชมป์ของ พาบ้าแล้วนะครับกับเทพฤทธิ์ครับเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนะครับครั้งนี้มาเจอกับทางด้านนวพล ขอบคุณข้อมูลจากบริษัทสยามสยามกีฬาและมวยโลกด้วยครับ
เป็นมวยซ้ายนะครับ รูปร่างหนาใหญ่ ขณะที่นวพลนั้น ยาวกว่าแต่ว่าบางกว่านิดนึงครับ กรรมการออมสินวัฒนกุลนะครับผู้ชี้ขาด นี่อดีตนักชกทีมชาติไทยสมัครเล่นยุคแรกๆนะครับคุณยายทัศน์ครับ
คณะผู้จัดต้องขอบพระคุณนะครับโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช บริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัด สนามกอล์ฟทูปะเตมี บริษัทมาแชร์รถกอล์ฟไฟฟ้าและบริษัทชลทิศอินเตอร์กรุ๊ป ในขณะที่นครหลวงโปรโมชั่นนั้นขอบคุณคุณทวรชมสาครนะครับผู้แทนของเครื่องดื่ม M150 บริษัทเครื่องดื่ม M150 จำกัด
วันนี้ดูรูปร่างอาจจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าเฉินซูสงนี่จริงๆแล้วต่อยพิกัด 118 ประมาณ 115 118 ครับธรรมชาติไม่ลงมา 112
ต้องระวังนะครับซ้ายกับขวาถ้าหลุดถ้าหลวมมีโอกาสโดนแน่ครับ ไม่ใครก็ใครคนใดคนหนึ่งครับ ต้นเกมต้องอ่านละเอียดครับ
นวพลก็ถือว่าเป็นนักชกที่มีพลังกำปั้นที่ใช้ได้นะครับโดยเฉพาะขวาของเขาแต่ว่าพี่ชายนั้นวันนี้ น็อกคู่ต่อสู้ได้หมัดซ้ายนะครับ คือสุริยัน
จับทิศเดาทางกันนิดนึงครับยกต้นๆยังไม่กล้าผีผามนะครับทั้งคู่
ดูว่าผู้ท้าชิงจากจีนก็น่าจะพอมองทางของ นวพลออกนะครับว่าเขาเป็นมวยขวาอย่างน้อย เทปบันทึกภาพการชกของ นวพลนั้นเฉินสุสงคงเอาไปดูที่จีนแล้วนะครับ
เฉินซูสงนี่ยังไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับ ชกมวยมาที่แพ้คะแนนอย่างเดียวครับที่แพ้2ครั้งของเขาเนี่ย
ดูมีความปราดเปรียวครับ ขวากระแทกครับ จังหวะเข้าพอดีนะครับ
ต้นคอหัวไหล่ลำตัวเอวนี่เท่ากันเดะเลยครับ ช่างตัดเสื้อนี่วัดสบายครับเจอนักมวยจีนรายนี้ ครับโดนจิ้มขวาครับนวพล
ลูกแม่นเราเห็นแล้วนะครับนวพลนั้นแม่นมาก
ต้นๆก็ต้องเล่นเกมยาวๆไปก่อนครับ
นี่ครับขวาดัก
ไปลองของไปท้าบวกไปท้าแลกท้าลบนี่อาจจะเข้า
ยาขมิ้นชันชนิดแคปซูลของแหลมทองการแพทย์บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรแก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอของแหลมทองการแพทย์มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
เป็นไรอ่ะ
หมูปิ้งติดฟันเหรอ ดูนี่
ที่อยากสดชื่น
เป็นทีเถอะ
ซื้อ 2 แถม 1 ที่เซเว่นอีเลฟเว่นถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ จบทุกมื้อด้วยเดนทีน
ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใดพลังที่มี จะคิดหาหนทางจะฝ่าฟันไปให้ถึง จะขอทำทุกอย่าง คิด ให้ชีวิตไม่มีลิมิต
ชมภาพช้า ของการป้องกันแชมป์ WBC เอเชีย รุ่นฟลายเวท112 ปอนด์ของนวพลนะครับ คุณท่านยิงเป็นปีนะครับ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดนะครับบริษัทมาสแลบจำกัดผลิตภัณฑ์พาราแคปและมาสบามโดยคุณปัญญาสิริพรพิทักษ์ ภาพยนตร์เรื่องไฟนรกถล่มปอมเปอีโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์ลาดพร้าวขมิ้นชันแหลมทองการแพทย์ฟ้าทลายโจรสกินเดียวมโนดาแคร์โดยคุณมานพสุวรรณดีและบริษัทห้างขายยาตราเสือ11ตัวยากระใสเส้นตราเสือ11ตัวยาแก้ไอเสือ11ตัวสูตรระแวงรวมทั้งยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวในห้างสุจินในห้างเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์
ลุ้นกันต่อนะครับยกที่สอง ยังละเอียดกันอยู่ครับไม่มีใครกล้าผีผามนะครับเพราะว่าเป็นมวยซ้ายกับมวยขวา ต้นๆก็ ค่อยๆเลาะค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆครับอ้าวครับนวพล มีขวาเน้นๆแล้วนะครับ โดนแล้วเฉยๆครับนักมวยจีนเพราะรูปร่างเนื้อตัวนี่ใหญ่โตมากครับคุณสันชัย
ครับ บอกอย่างที่บอกว่าเป็นมวยแบนตัมเวทนะครับ ลงมาเลย เจอ1-2แล้วนวพลเข้าไปครับ
โอ้ โดนตาขวาแล้วนะครับ เข้าสามเหลี่ยมแล้วครับ จบยกนี้หรือเปล่าเลยครับตาขวาของเฉินซูสงโดนเข้าไปแล้วนะครับ โอ้โหขวาแม่นครับเน้นแล้วครับซ้ายล่างขวาบน ถอยกลูดไปแล้วครับ
โดนขวาเมื่อสักครู่นี้กระเด็นตามหมัดเลยครับนักมวยจีนเอาแล้วครับ
น็อกได้มีรางวัลพิเศษครับจากโสมปูเซินจากเสือ11ตัว
แล้วก็
ร้านพระเครื่องคุ้มเลือดสุพรรณพันทิตชั้น3ครับ
ก็นั่งชมอยู่ครับคุณชัยโรจน์จากคุ้มสุพรรณพระเครื่องชั้น3โอ้โดนขวาเมื่อสักครู่นี้เด่นกระเด็นเลยครับนักมวยจีน ไล่เข้าสามเหลี่ยมครับ ต้อนเข้ามุมครับต้อนเข้ามุมครับต้องระวังครับมาทั้งตัวทิ้งทั้งไหล่ครับนักมวยจีน
ขวาเราแม่นนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าขวานั้นเข้าเบ้าตาก็ยุ่งเลยนะครับ ไม่ถึงครับหลุดซ้าย ต้องก้มแล้วครับเฉิน
ละเอียดนะครับนวพล มีซ้ายคอยกระแทกเบิกร่องนำทางไปก่อนครับพอได้จังหวะแล้วก็ทิ้งขวาเน้นๆ
เปลือกตาขวาของเฉินสูสงนั้นบวมแล้วนะครับโอ้ลดกาดลงมา ท้าทายหรือเปล่าครับนี่
โอ้ย
นี่ถือว่าโดนเยอะแล้วนะครับ
แม่ปากคอเริ่มจะแตกครับ โอ้วันนี้ละเอียดมากครับนวพลย้ำเลยนะครับย้ำขวาเลยครับ กระแทกตอกเข้าไปครับตอกเข้าไปครับนี่ครับกระแทกเข้าไป
เดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวเกิดอาการบวมแน่ครับถ้าลองเฉินซูซังสู้หมัดขวาแบบนี้นะครับ
แต่ว่าอย่าโดนซ้ายของนักมวยจีนนะครับทิ้งทั้งไหล่เหมือนกันครับกะเอาทีเดียวอยู่ครับนี่ครับแม่ ช้ากว่าเราเยอะครับโอ้โหโดนซ้ายครับอ้าวครับซ้ายก็ได้ขวาก็ดีทิศทางใช้ได้
มีโอกาส
พี่มาดอ่ะช่วงล่างไม่ได้เรื่องเลยทำไมไม่ใช้ลูกหมากตองหนึ่งล่ะคะ
ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งผลิตด้วยเครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัยจึงมั่นใจในประสิทธิภาพสูง
ผมมั่นใจลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง
ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณแก้กระษัยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหารยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิตอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดม ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ทา ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมตราโป๊ยเซียน
ผลงานยกที่แล้วครับภาพช้ายก2ดูนะครับขวาแม่นของ นวพลถือว่าแม่นมากนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะส่งให้เปลือกตาขวาของเฉินซูซงนั้นมีปัญหาแล้วนะครับในยกที่ผ่านมา ผ่านยก2เดี๋ยวตามยก3ครับขอบคุณนิเวลฟอร์เมนผลิตภัณฑ์5ดาวบริษัทขายยาเพนภาคจำกัดผู้ผลิตได้จำหน่ายยาบำรุงร่างกายตราพญานาครถยนต์มิซูบิชิไตรตันหลังคาเหล็กจิงโจ้เหล็กและกระเบื้อง5ห่วงยก3
มาชมกันครับมาในตอนนี้เดินลุยครับนวพลนี่ทิ้งขวาเต็มเหนียวมาเฉินซูซงนี่ดูนะครับมีจังหวะขยับเรียกเข้ามาแล้วก็ยิงซ้ายออกมาดูครับมี แหม่เคลี้ยงหมัดนี่อันตรายนะครับทิ้งทั้งไหล ดูครับโอ้อันนี้ครับนวพลมาแล้ว
ยกที่3ครับ ดูนะครับว่าการเปิดหน้าเปิดตาของเฉินซูสง โดนขวาเข้าไปจังๆแล้วจะเปิดไหวไหมครับ
มวยทรงนี้นี่ต้องจัดระบบจัดระยะจัดระเบียบให้ดีครับนวพล ไม่จำเป็นนี่อย่าไปแลกด้วยนะครับเพราะเขาใส่ทั้งไหล่ทิ้งทั้งตัว เปลี่ยงนี่ทีเดียวกรามอาจจะเคลื่อนที่ได้ครับ
เฉินซูสงนั้นออกหมัดค่อนข้างกว้างนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความแม่นยำนะครับ จะเห็นว่าของเรานั้นแม่นกว่า เขาเตรียมซ้ายแล้วนะครับนี่ครับ ทิ้งมาทั้งไหล่ ไหล่เข้ามุมแล้วครับ เข้าสามเหลี่ยมแล้ว พยายามจะยกหัวไหล่ปิดคางครับ มีจังหวะโต้โดนแล้วครับขวา
วันนี้ละเอียดมากครับนวพลเดินเกม ถี่ยังกับเม็ดข้าวโพดนะครับหมัดของนวพล ไม่ผีผลามครับอ้าวครับค่อยๆล็อกค่อยๆนวดครับได้จังหวะก็เร่งเลยครับคุณสารชัย
โอ้โหดูครับ
เสียงเชียร์นี่ออกไปตามจังหวะหมัดเลยนะครับ
โอ้ย เราก็โดนนะครับโดนซ้ายนี่ครับ
ระวังนะครับ
เขารอจังหวะบวกอยู่แล้วครับ
ซ้ายเนี่ยรอทิ่มเลยนะ
พี่น้องชาวทอนี่เชียร์มันเลยครับต่อยทรงนี้
โอ้โห ดูช็อต
โดนดักด้วยขวา ต้อง เปิดสู้แล้วครับเฉินสู้แล้วนะครับเอาแล้วครับปักหลักแรกกัน
กลายเป็นคู่สนุกไปเลยครับคู่เอกนำรายการ โอ้โหแลกกันครับ เราก็โดนเขาก็โดนแต่ว่าเรามีหมัดที่แม่นยำกว่าครับเอาครับจิ้มลำตัวทีนึงครับออกมาหายใจโดนขวานวพล
ยกนี้ของซูสงนั้นดีขึ้นนะครับแต่ว่ายังเห็นครับจั่วลม เอานะครับติดแล้ว
โอ้ ย
ติดเชือกแล้วครับ
โดนเยอะแต่ว่ายังทนได้นะครับนี่ครับพลังโสมพลังเหนียวแน่นของนักมวยจากแดนมังกรนี่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งจริงๆครับไกลโอ้
โอ้โห
โดนคอแทบย่นครับแต่ว่ายังเฉยๆครับ
สภาพร่างกายถือว่าดีนะครับ เฉิน แต่โดนเยอะๆนั้นเดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าดีได้แค่ไหนครับหมดยก
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อ เอ็น กล้ามเนื้อ ทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง บรรเทาด้วยไดฟิลีน ไดฟิลีนมีตัวยาไดโคลฟีแนคไดฟิลีน
คลื่นยักษ์ลูกไฟมหึมา ลาวาสูงเทียมเมฆ นับถอยหลัง 48 ชั่วโมง จมทั้งเมืองหายลับจากแผนที่โลก ปอมเปอีไฟนรกถล่มปอมเปอี 20 กุมภาพันธ์นี้
คำตอบคือ สถานการณ์กดดันเหงื่ออาจยิ่งมาก กลิ่นอาจแรงขึ้น มี Radio for Men Stress Protect มี Zinc Complex ช่วยปกป้องและระงับกลิ่นเหงื่อในช่วงเวลาสำคัญ ใหม่ Sensitive Protect ไม่มีสารเคมีทำร้ายผิว
It starts with you.
แสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ
มัวแต่อาโมจินเยวไง
บรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ เลือกอาโมจินเยลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ช้านะครับ ผลงานของทั้งคู่ในยกที่3นวพลนั้นเริ่มยกระดับนะครับความเข้มแล้วก็เน้นไปที่ขวาในขณะที่ ผู้ท้าชิงจากจีนนั้นพยายามจะทำให้ผลงานนั้นดีขึ้นก็ดีกว่า2ยกที่ผ่านมา เป็นยก4แล้วนะครับขอบคุณปั๊มสูบน้ำบาดาลยินดีเทอร์ไบน์โดยช่างหนูเมืองพิจิตรบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดบริษัทเครื่องดื่มซินเนอร์จี้จำกัดผลิตภัณฑ์พรเมน บริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชูจำกัดผลิตภัณฑ์สวนกลีตั้งกุจับตราแปลงสิบันคู่โดยคุณพิชัยกิตติธิ ไม่นับครับ
เป็นจังหวะถอยหลังนะครับ เริ่มจะมั่นใจครับนวพลแต่ว่ายังประมาทไม่ได้ครับนักมวยจีนรายนี้ เลือดกำเดาทะลักออกมาแล้วครับคุณธนชัย
อย่างที่บอกนะครับเขามีท่าทรหดสูงครับ แล้วก็ จังหวะสวนจังหวะบวกเนี่ยทิ้งทั้งไหลทิ้งน้ำหนักทั้งตัวเนี่ยอันตรายครับ ดูว่าจะทรหดได้ขนาดไหนนะครับตอนนี้นวพลนี้จัดหนักแล้วครับล่างบนสลับบนเลย
เลือดกำเดาไหลออกมาที่บริเวณลิง ปลายจมูกนะครับจะทำให้ระบบการหายใจนั้นขัดข้องโดนขวาแล้ว
วันนี้นวพลถือว่าเดินเกมได้ดีเลยนะครับ ละเอียดมากครับ ยิ่งชกยิ่งแกร่งครับนวพลแล้วก็ไม่ผีผลามไม่รีบร้อนครับดูครับตอนเข้าไปที่หน้าบ้านตัวเองครับ หนีออกมาได้หรือเปล่านักมวยจีน
กบต่ำ
ต้องระวังศีรษะครับเบียดไปอย่างโอ้โหโดนขวาดอกนี้
ตาซ้ายครับโดนเบ้าตาซ้ายแล้วนะครับ อยู่ ใน ช่วงเวลาที่เป็นนาทีอันตรายของซูสงแล้วนะครับดูเลยครับ เก็บหน้าไปสนิทนี่กรรมการโบกมือเลยครับ กรรมการโบกมือแล้วนะครับโบกมือหมดทางสู้หรือยังไงครับ โอ้โห
กรรมการออมสินโบกมือยุติเกมการแข่งขันครับ
นี่เลยครับ
ดูเหมือนว่าซูสงก็ยังงงๆอยู่ครับ